ที่ศูนย์ประชุม Impact Forum เมืองทองธานี นายโชติวัฒน์ เหลืองประเสริฐประธานศาลฎีกา เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลศาลดีเด่นในการประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างการประกวดคัดเลือกศาลยุติธรรมดีเด่นเพื่อประชาชนครั้งที่ 2 โดยโครงการศาลดีเด่นเพื่อประชาชน เป็นโครงการที่มุ่งเน้นให้บุคลากร มีจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่ให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยถือความต้องการของประชาชนผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการของศาลยุติธรรมได้โดยง่าย สะดวกประหยัด รวดเร็ว เสมอภาคและเท่าเทียม ทำรงความเชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชนต่อองค์กรศาลยุติธรรม ซึ่งรางวัลนี้ค่ะศาลแรงงานภาค 4 ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทกลุ่มศาลพิเศษและศาลชำนัญพิเศษระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยนายสุรวุฒิชวริต อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค 4 พร้อมด้วยนายสฤษดิ์พิพัฒน์วิไลกุล เลขานุการศาลแรงงานภาค 4 นางวิภาวรรณ ปังลือรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลแรงงานภาค 4 นางอรุณี ฉัตรไพฑูรย์ ประธานผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาค 4 นายสุรชัย ศักดิ์สิริวุฒโต ผู้ประนีประนอมประจำศาลแรงงานภาค 4 ร่วมกันขึ้นรับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ที่จะสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรศาลยุติธรรมให้บรรลุผลสำเร็จ ตามวิสัยทัศน์และแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรมที่ได้กำหนดไว้ อีกทั้งยังมีการมอบรางวัลศาลดีเด่นเพื่อประชาชน ซึ่งเป็นการสนับสนุนให้หน่วยงานต่างๆ ได้พัฒนาประสิทธิภาพและประสิทธิผล